คุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อตื่นขึ้นหรือไม่ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า โดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรากำลังผ่านเข้าสู่มนุษย์มากขึ้นอย่างช้าๆแต่แน่นอน เราใช้แนวทางในการส่งความรักและแสงสว่างไปยังมนุษย์ ทุกคนบนโลกและเราไม่ได้อยู่คนเดียวในแนวทางนี้เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตและกลุ่มคนที่มีความถี่สูงอื่นๆเรารู้ว่าโดยผ่านความรักคุณจะตื่นขึ้นสู่ความจริงว่าคุณคือความรักเช่นกันข้อมูลจะพาคุณไปได้จนถึงตอนนี้เพราะจิตใจของคุณมีจำกัดมากและการมีข้อมูลมากขึ้นมีแนวโน้มที่จะทำให้คุณมีสภาวะมุ่งเน้นที่จิตใจเป้าหมายของเราคือเปิดใจของคุณและนี่ก็เป็นเป้าหมายและแผนการที่ตัวตนระดับสูงของคุณมีและผู้นำทางวิญญาณของคุณนำไปปฏิบัติด้วย ด้วยเหตุนี้จึงต้องใช้เวลาก่อนที่มนุษยชาติจะตื่นตัว และขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างเต็มที่เป็นเพราะผู้คนยังคงมีทางเลือกในการพูดว่า ไม่ ผู้คนสามารถปฏิเสธความรักและหลีกเลี่ยงแสงสว่างได้เพราะพวกเขารู้ว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะต้องรู้สึกถึงทุกสิ่งณจุดใดจุดหนึ่งและในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้อย่างมีสติแม้แต่การรู้ในระดับจิตใต้สำนึกก็สามารถป้องกันความรักและแสงสว่างได้พวกคุณที่ตื่นอยู่ก็ทำงานนี้เช่นกันคุณไม่สามารถช่วยได้แต่ทำเช่นนั้นคุณอดไม่ได้ที่จะฉายแสงและปลดปล่อยความรักออกมาเพราะคุณได้ค้นพบว่าสิ่งเหล่านี้คือสสารที่คุณถูกสร้างขึ้นมา คุณกำลังให้ผู้อื่นเข้าถึงตัวเองได้มากขึ้นผ่านความรักที่คุณเป็นและความรักที่คุณมีต่อพวกเขาแม้ว่าผู้คนจะปฏิเสธความรักและความเมตตาของคุณแต่คุณก็ไม่ท้อแท้คุณยังคงให้มันต่อไปเพราะคุณเข้าใจว่าคุณเป็นมันและไม่มีทางเลือกอื่นจากจุดที่คุณอยู่คุณได้รับความรักและแสงสว่างของเรามากมายและยิ่งคุณแพร่กระจายออกไปมากเท่าไรคุณก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้นและนั่นเป็นความจริงไม่ว่าคุณจะรับมันจากเราหรือจากเทวทูตหรือมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ก็ตาม มันคือความรักทั้งหมดทุกสิ่งคือความรักการตื่นรู้เป็นเรื่อง ของการตระหนักรู้สิ่งนั้นและเมื่อคุณตระหนักเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องสร้างความแตกแยกคุณไม่จำเป็นต้องสร้าง การแบ่งแยกระหว่างผู้ที่ตื่นตัวและผู้ที่ไม่ตื่น บางครั้งเราใช้ป้ายกำกับเหล่านั้นเพราะเรากำลังหาประเด็นแต่เราไม่ได้พยายามที่จะแยกจากกันเราไม่ต้องการให้ใครดูถูกคนอื่นเพราะสิ่งที่พวกเขาเชื่อหรือสิ่งที่พวกเขายังไม่ได้ค้นพบและการทำเช่นนั้นจะหยุดการแพร่กระจายของความรักและแสงสว่างที่คุณเป็นชั่วคราวแต่มันจะกลับมาหามันเสมอและคุณจะกลับมาหามันเสมอคุณไม่สามารถช่วยได้มันอยู่ในตัวคุณตลอดเวลามันอยากจะออกมามันต้องการที่จะแสดงออกมาและคุณรู้สึกถึงการกระตุ้นให้ทำเช่นนั้นตลอดเวลา ตอนนี้เรายังคงรับสมัครเพื่อนมนุษย์ของคุณต่อไป โดยรู้ว่าต้องใช้เวลาแต่ก็เพลิดเพลินไปกับกระบวนการนี้ เช่นกันเราสนุกกับการเดินทางเพราะเรารักการมอบความรักเราชอบที่จะได้เห็นความก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆในตัวบุคคลและเราชอบช่วงเวลาที่เราได้เข้าถึงใครสักคนว่าเขาเป็นใครและจริงๆแล้วเขาเป็นใครใช้แนวทางเดียวกันกับเพื่อนมนุษย์ของคุณแล้วคุณจะไม่ผิดหวังและที่ดีไปกว่านั้นคุณจะได้รับความรักและแสงสว่างมากขึ้นคุณจะได้รับการเปิดใช้งานคุณจะได้รับการอัปเกรดและคุณจะดาวน์โหลดทุกสิ่งที่คุณต้องการเพราะคุณจะอยู่ในกระแสและไม่มีที่ใดที่จะดีไปกว่านี้สำหรับพวกเราคนใด เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ